เรือประเภท40ใบพาย4ลำ นะครับร่องน้ำจับหรือยังครับท่านสุภชัยครับ จับแล้วรายงานหน่อยนะครับเพราะว่าอยู่ตรงนี้ ไม่มีร่องน้ำเลย นะครับร่องน้ำที่ท่านประกาศเมื่อเช้า หรือว่าเมื่อกี้ต้องให้มันชัดเจนนะครับพี่น้องชาวเรือทั้งเรือเล็กแล้วก็เรือใหญ่ นะครับน่านน้ำฝั่งกันทรวิชัยคือร่องน้ำสีน้ำเงิน เราจะเปิดฟรีสไตล์ บอกง่ายๆว่าแลนมาหาฟังก็ได้ แต่ว่าฟังสีแดง นะครับท่านนายกสุภชัยเรามีรูน้ำบังคับไว้ ไม่ออกนะครับเรามีรูน้ำบังคับไว้ ห้าม นะครับล่วงล้ำเขตของจังหวัดมหาสารคาม นะครับเพราะว่าเป็นเขตห่วงห้ามของประเทศอิสราเอล ห้ามข้ามไปนะครับ ให้เรามาชิดฝั่ง ทางด้าน ของอำเภอกันทรวิชัย นะครับล่องน้ำแดงน้ำเงินก็คงจะพอและพอใช้ นะครับ อย่าไปติดหน้าน้ำฝั่งทางนู้น เราขอ นะครับอนุรักษ์เราขอ ความร่วมมือกับพี่น้องชาวเรือทุกลำด้วยนะครับถ้าออกนอกกรอบก็แสดงว่าผิดกติกานอกจาก นะครับผิดกติกา ของท่านสุภการปานเกิดแล้วก็สิ่งพลังรัฐท่านสปตเพิ่มผลมาจับฉลากร่องน้ำด้วย นะครับ มาปูแหลกแหลกแหลกหาไป ใจใหญ่
เอาละครับท่านผู้ชมไม่ธรรมดาแล้วครับสลับมาเป็นการแข่งขันเรือประเภทเรือเล็กไม่เกิน5ฝีพายเจ้าแม่สองนางร่องน้ำสีแดงเริ่มตะแคงซับมาเริ่มตะแคงซับมาแม่ไม่ธรรมดาแล้วผมเจอเทพมหาพลเทพมหาพลโยนมาตรงนี้ใส่กันมาจ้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 าแล้วจ้า
เอาแล้วท่านผู้ชมมาดูเที่ยวนี้ครับจากแม่สองนางจากหมู่สามเดินทางคู่กีตุติกเทมหาผลจากหมู่ที่หนึ่งรวมตัวกันมาใส่กันมาแบบเต็มๆใส่กันมาแบบจัดๆไม่มีใครต้องไปเริ่มต้นคู่ปฐมเริ่มนะครับแม่สองนางแม่สองนางหมู่สามมหาผลหมู่หนึ่งว่ายังไงว่ายังไงตอนนี้คู่กีตุติหัวกลางท้ายถนนยังไม่มีใครได้เปรียบเสียเปรียบคู่กีกันออกมาว่ายังไงจะกอดคอหอมแก้มกันด้วยเดี๋ยวดูด้วยตาเปล่าตอนนี้โอ้โหยังเสมอกันอยู่เสมอกันสมันเกิน ใครจะอยู่ใครจะไปแม่สองนางเทพมหาผลแม่สองนางเทพมหาผลและสุดท้ายก็
พลั่วเข้าเส้นชัย
เข้าเส้นชัย
ของสนามดีมีคุณภาพของจังหวัดมหาสารคามของเราเป็นเรือประเภท5ใบครับ เข้าแบบเสแดงผ่า8เลยเที่ยวแรก สร้างความปวดเสียนเวียนก้าวให้กับกรรมการจุดไอและก็กรรมการเส้นชัยเป็นอย่างยิ่ง ผลการแข่งขันเที่ยวแรกประเภท5ใบพาย ระหว่างเจ้าแม่ นางร่องน้ำแดงพบกับเรือเทพมหาผลร่องน้ำสีน้ำเงินนะครับผลการแข่งขันคณะกรรมการเชิดชัยร่วมกันตัดสินให้เรือที่อยู่ร่องน้ำสีน้ำเงินครับเป็นเรือเทพมหาผลเป็นฝ่ายชนะครับ มาดูซิว่า นาวาร่องน้ำสีน้ำเงินนั้น เจ้าพิชิตกับเจ้าปู่ขุนสำราญได้หรือไม่ ปู่ตาขุนสำราญครับชื่อน่ากลัวแต่ตัวน่ารักบอกว่าอย่างนั้นเที่ยวนี้กำลังจะบรรจุ คุณ แม่ ถ้าไปอย่างนี้ ไม่ว่าจะสายันสัญญาแล้วครับยอดรักสลักใจก็ยังตาย
ใช่ เป็นหน้าที่ของ สุเรมอน นาวา ปู่ตาขุนสำราญครับออกมาแล้วท่านผู้ชม
เอาละครับมาดูซิว่าสิริมอนเจอกับใครไม่เจอทำไมเจอกับเจ้าปู่ขุนสำราญครับเที่ยวนี้ใส่กันมาแบบระเบิดเถิดเทิงเลยทีเดียวทีมงานของคุณกุ๊กกิ๊กเจอกับเจ้าปู่ขุนสำราญพระเจริญผลใส่กันมาที่นี่ที่ว่าตาต่อตาฟัดต่อฟัดหัวต่อหัวเท้าต่อเท้าขาต่อขาเลยทีเดียวว่ายังไงคุณหญิงจ๋าคุณหญิงจ๋าในนามของสิริมอนเจอใครไม่เจอดันมาเจอกับเจ้าปู่ขุนสำราญพี่น้องจากเจริญผลซิตี้เอาเลยหาผันกันมาที่นี่ที่ว่าไม่มีใครยอมใครแล้วจ้า
เลยก็ไปดูกัน ว่าอย่างไรจะเลิศผลจะเลิศผลก็พยายามขู่ขี่สูสีเบียดกันมาเสน่ห์บอลเน่าวะคุณนี่สนับสนุนนะครับพอเจอปู่ตาขุนสำรันปู่ตาขุนสำรันวัดเจริญผลขู่ขี่สูสีเบียดหนีกี้กันมาตาคนตาพัดตาคนตากินตาขนตาไปไม่มีใครยอมใครว่ายังไงว่ายังไงคุณนี่สนับสนุนบอกแล้วลูกน้ำเงินนะคุณนี่หายไปแล้วครับมือเช้านี่น้อยทีว่ายังไงต่อไปนะปู่ตาขุนสำรันจากเจริญผลขู่ขี่สูสีเบียดกันมาจากลูกน้ำไปขู่ขี่สูสีใส่กันมาอีกไม่กี่เม็ดและสุดท้ายก็ วัวเข้าเส้นชัย
บาดคำ แสดงว่าผู้ข่าวว่าบ่ชัดเจน ล่ำไปอยู่ฟังอิสราเอลเบิด
ครู่หนึ่งนะฮะ ตัดสิน แข่งขัน นะครับ ไปเที่ยวที่สองนะครับระหว่างเรือสิเรมออนนาวาอยู่ในร่องน้ำสีน้ำเงินพบกับเรือ ปู่ตาขุนสำราญอยู่ในร่องน้ำสีแดง ผลการตัดสินนะครับคณะกรรมการตัดสินให้เรือ ปู่ตาขุนสำราญอยู่ในร่องน้ำสีแดงชนะนะครับเนื่องจากเรือซีเอ็มออนอยู่ในร่องน้ำสีน้ำเงินตัดลู่นะครับ ตัดลู่นะครับปู่ตาขุนสำราญเป็นฝ่ายชนะในรอบนี้นะครับเดี๋ยวค่อยแก้ตัวในรอบที่สองนะครับ
คันว่าตัดลูกเด็กที่บ่คักปันใด ตัดบ่ตัดธรรมดาได้ไปอยู่ลูกเพิ่นเลย เจ้าอยู่ฟังทางนี้คืออยู่ฟังทางนี้ได้ย่าอ้ายเด้ออยู่ฟังทางนี้ไปอยู่ฟังทางพูดมันบ่ถือ